ของเขาเด้
อ้าว เอามาแล้วบ่แม่นบ่
ก็เอามาเนี่ยก็เขาไปใส่ ฉันให้เธอถือมาเธอเอาไปใส่
เอ้าข้อยก็ว่าข้อย ถือหมดแล้วเด้
อยู่ใส่ละกองเขาย่างออกไปหามึงดู เร็วๆ
เอ้า โอ้ สวัสดีโอ้โอ้โอ้
นี่เด้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องคะวันนี้ได้เมนูแซ่บๆพามากินนึ่งไก่สมุนไพรแล้วก็ตำบักหุ่งจ้าพี่น้องค่ะตำราวๆบ้านๆเลยนะจ๊ะ น้ำปลาแดงนัวๆมากค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยพี่น้องวันนี้มากับกันอีกแล้วนะคะ มา ลุย ต้องเขาเดี๋ยว
อ้าว เอามาแล้วบ่แม่นบ่
ก็เอามาเนี่ยก็เขาไปใส่ ฉันให้เธอถือมาเธอเอาไปใส่
เอ้าข้อยก็ว่าข้อย ถือหมดแล้วเด้
อยู่ใส่ละกองเขาย่างออกไปหามึงดู เร็วๆ
เอ้า โอ้ สวัสดีโอ้โอ้โอ้
นี่เด้
โอ้บ่บอกไว้เนาะ
เจ๊สิตำมันนี่คอยดูหลายว่าสิปัง
เนาะ
มาค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวจ้าวันนี้ เคยหัวจะว่ากินทางหนา
มันแข็งอะมันถูกอากาศ
ลุยค่ะแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ามื้อนี้อลังการแฮง โอ้ย จำน้ำตำบักหุ่งก่อน
ไป มาครับบู มันสุกแล้วบ่เนี่ย หืม
เฮ้ยซุปก็เปื่อยไปไหนเธอ
เปื่อยแซ่บแซ่บ
เขาบอกว่าเด็กน้อยอยากกินได้นี่พี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องค่ะ ตับค่ะ <laughs> มาปากว่าสิ
อากาศมันค้างอยู่หัวตะเหยาเขา โอ้
น้องพี่น้อง แบบนี้เลยค่ะ กำแผ่นด้วยพี่น้อง จำว่าจำแจ่วบ่
จำนำหมกฮุ่งแบบเนาะ
ใหญ่ๆเลยค่ะ
ยัง
เดี๋ยวมึงหยัง
เอ้ามึงจะกินไง กินไปแต่แซ่บ อู้ หากินบ่ได้เด้ครับเนี่ย ปกติมันมีขายบ่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่อง YouTube นำแน่เด้อพี่น้องค่ะช่องกินกับแพทเด้อพี่น้องค่ะ มาแซ่บกินข้าวแลงนำกันจ้ะ
มาครับ
เปื่อยๆเลยจ้ะสีกออกง่ายแฮง ไก่บ้านนะคะ
แซ่บ
เศร้าอายไป
อายคือเก่านั่นแหละ เขาว่าจะเดินบันได เรามีความอาย มันก็ดีเด้เธอ
อายกล้องหรืออายเขา
อายเจ้า อายผู้คน มาครับ
เนื้อขาวๆจ้ะ สองตัวแล้วนี่มีต่างหาก
หัว
อะไร
สองตัวตัวเนี่ย
เบิดบ่วะ
เจ้า เขากับแบ่งกันผู้ละตัวเนาะ อันนั้นน้องเจ้าผู้เดียวเนี่ยของน้องคอย
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ
แซ่บแซ่บ
ปกติเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเพิ่นสิ กินแต่ข้าวจานไหมพี่น้องคะ กินอะไรผัดกะเพราเหรอ
ใช่ อืม
บ่ค่อยได้กินอาหารอีสานแต่เป็นคนอีสานเนี่ยแหละพี่น้องค่ะ
ก็กินแต่อาหารกลางนะ
แถวนั้นไม่ค่อยมีขายอะ
อืม ไม่ค่อยมีขายครับ
ทางที่อยู่ใช่ไหม
อ่า ไม่พูดร้านแซ่บๆมันอยู่ไกลครับ เขาจะกินเที่ยนึงก็ต้องขับรถไปไกลๆแถวๆเมืองผมอยู่มันบ่ค่อยมี กินแต่ผัดกะเพรานะครับ ผัดนั่นผัดนี่ แบบนี้บ่ได้กินหรอกบ่ได้กินจัก เที่ย ไปบ้านเขาเรียกว่าอะไรเนาะ
อืม อะไรนะ
ไปเยี่ยมบ้านภาษาอีสาน
เมือบ้าน
หนวบ่แม่นเมือบ้าน ที่ว่า อีกอันนึงแหมอะไรนะ ไปยามเฮียน
ยาม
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 เออ
ยามบ้านยามเฮือน
ยาม
อืม
บางทีจะไป ยามเฮียนบ่
เมือบ้านก็ได้
เอา
คือกันเพิ่นรู้จักอยู่
กับเพิ่นมีแต่ผู้ใหญ่เนาะ น้องเดี๋ยวจะไป
สิกลับบ้านอุดร
จะกลับบ้านก็บ่ค่อยได้กลับเลยครับมันติดงานคนงานเพิ่นก็ทิ้งบ่ค่อยได้ ทั้งลูกน้องทั้งงาน ทั้งลูกค้า ก็บ่ค่อยได้ไปกินแนวจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าแซ่บๆเด้แพทเขาเฮ็ดแซ่บๆเด้ครับ
เปิดร้านได้บ่
โอ้ยเปิดได้แล้วเนาะ สนับสนุน 100% เลยเนี่ย เฮ็ดเป็นทุกอย่าง เก่งอีหลีเนาะ
เก่งสุดแนวเนาะ จับพิมพ์อยู่บ่
หืม
อืมจับ
ความรัก
หึ จะเอาอะไรครับ
โอ้ที่รัก แซ่บ หากข้อยกินหมดจะสิด่าข้อยบ่นี่
โลด
โอ้โห ต้องสีกให้เบิ่งมึง
เปื่อยๆเลยค่ะ
เปื่อยนะครับ จิ้มมันไปจั่งซี้ละ คนดูไม่ท้อคนกินก็กินได้
ที่แรกว่าเฮ็ดมาหลายเลยพี่น้องค่ะ พอนี่มันคือสิเบิดอะ เธอบอกให้ฉันเฮ็ดตัวเดียว
อันนี้จะเฮ็ดสองตัวบ่
เออ เบิด
เกือบผิดพลาดอย่างแรงเลยเฮ็ดตัวมาตัวเดียวนี่ ห้องหาได้นี่ครับ แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี เอาทีตัวเนี่ยมันพึ่งแบบขยายกระเพาะเด้เนี่ย นะครับ ต่อมความแซ่บกำลังบังเกิด หมูหุ้งก็แซ่บไก่ก็แซ่บ
แซ่บไก่จนลืมผัก
เนาะ โอ้บ่เหลืออีหลีเลย
ฉันว่าฉันเอาช้อน มาซดน้ำ
นี่ใส่อะไรก็ โอ้ ข้าวมันไก่ตกรอบไปเลยเด้อเนี่ย แม่นบ่ ทำเปรียบกับเปรียบเป็นข้าวมันไก่เนาะ แม่นบ่
ครับ อีสาน ข้าวเจ้า ข้าวหุง เจาะท้องหอยจ้ะ อร่อยนะ แบ่งมือแล้ว
ไป ไป เอาก็เป็น QC ตบท้ายคือเก่าครับ ตลอด แม่นบ่ล่ะเธอ
กินข้าวจ้า
<laughs>